มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน กรมอุตุนิยมวิทยาติดตามเส้นทางพายุไต้ฝุ่น หินหนามหน่อ ชี้แม้ไม่มีทิศทางเคลื่อนเข้าสู่ไทย แต่จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นได้ครับ วันที่ 1 กันยายน 2565 กรมอุตุนิยมวิทยารายงานความคืบหน้าการอัปเดต และติดตามเส้นทางเดินพายุไต้ฝุ่นหินหนามหน่อ วันนี้ยังมีศูนย์กลางบริเวณด้านตะวันออกของเกาะไต้หวัน ในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก ยังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ คาดว่าพรุ่งนี้มีแนวโน้มจะเริ่มกลับลำ เคลื่อนตัวกลับไปทางทิศเหนือ ไปทางประเทศจีนด้านตะวันออกต่อไป พายุนี้ยังแรงระดับไต้ฝุ่น ไม่มีทิศทางเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย แต่จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นได้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ